สวัสดีครับสวัสดีครับใครใครเจอช็อตอย่างนี้นะผมพยายามหลีกเลี่ยงในการเล่นด้วยนะครับผม ถ้าถ้ายิ่งเล่นแข่งเล่นบอลนะครับผมเป็นการเอาเปรียบโดยตั้งใจนะครับผมก็พยายามสังเกตกันด้วยนะครับ
Bomb.
โอ้โห น่าเกลียดเกินหัวหน้าเอาว้ามาหลบกระสุนกูว่าแล้วถึกแปลกๆโอ้ ว้ามาหลบกระสุนโอ้เกิน ใครเห็นช็อตเมื่อกี้น้ำตาจะไหลอ่ะยิงไปสองแม็กอ่ะยิงไปครึ่งแม็กอ่ะ
Helmet protection.
<laughs> เอาไว้ดูนะครับ การเล่นวาร์ปแบบในคลิปนี้นะครับผมก็จะโกงในเรื่องอย่างแรกนะครับเสียงไม่มีครับผมมาโดยแบบว่าวาร์ป วาร์ปมาโดยไม่มีเสียงและก็การหลบกระสุนอย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับผมเป็นต้นนะครับแล้วก็ ก็ลองคิดดูนะครับผมว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยมาทำไมตรงนี้ สร้างสร้าง
โอ้โหหมวกหลุดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง ตายกูหน่อยเถอะไอ้เหี้ย
หมวกหลุดอีก
รู้เปล่ายัดเท่าไหร่
แม่งหมวกหลุด
ทั้งหมวก